สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านคะ ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะโชคดี ดวงดีพอสมควรนะคะ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้าง สองเรื่องใดจะให้โชคให้ลาภให้ลาภกับท่านมารับฟังกันได้เลยนะคะ สำหรับท่านใดที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสี่ มีนาถึง สิบสอง เมษายน ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยภาพรวมนะคะ ชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีนเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ท่านจะมีโชคลาภและข่าวดี ท่านเป็นคนที่เซ้นแรงลางสังหรณ์แม่น เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่รู้เท่าทันคนอื่น มองขาดอ่านใจคนได้นะคะ ที่สำคัญ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมีน แต่เหนือสิ่งอื่นใดขอเตือนนิดนึง ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปากไวใจร้อน เป็นคนที่พูดจาโผงผางปากกับใจตรงกัน ระมัดระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างเรื่องการใช้คำพูดนะคะ ฉะนั้นท่านจะต้องมีสติในการใช้คำพูดนิดนึง เพราะอะไร เพราะว่าเดือนนี้ท่านมีโอกาสที่จะทะเลาะกับคนรอบข้าง จากความใจร้อน จากความปากไว บางครั้งท่านรักและหวังดีกับตัวเขานะคะ แต่ท่านอาจจะใช้คำรุนแรงมากเกินไป ฉะนั้นถ้าจะตักเตือนใครจะพูดคุยอะไรก็ตาม ต้องมีสติพูดคุยด้วยเหตุด้วยผล ถ้าใจร้อนวู่วามอย่าพูดนะคะ จะมีสิ่งใหม่ๆงอกเงยขึ้นมา มีดวงได้บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันจะมีเรื่องราวดีๆ บางท่านคล้ายๆกับว่าดวงเปลี่ยนแปลงถึงขั้นที่ว่า ดวงชะตาของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิม จากที่เหนื่อยๆแย่ๆกลับฟื้นตัวขึ้นมา แต่จะเป็นการค่อยๆฟื้นตัวนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้าง มารับฟังกันได้เลยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน ท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ เช่นบางท่านถ้าตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่ ท่านก็จะได้งานแบบปุบปับฉับพลัน หรือบางท่านทำงานก็อาจจะตกงานกระทันหัน ฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ท่านจะต้องมีสตินะคะ ตั้งสติให้เร็ว อย่าตีโพยตีพาย เพราะการที่ท่าน เกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนธันวาคม มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี จะจบสิ้นจากสิ่งเก่าๆเดิมๆนะคะ จะชีวิตของท่านเหมือนเกิดใหม่ได้รับสิ่งใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามอย่าประมาทนะคะ ถ้าท่านทำงานประจำก็ระมัดระวังงานของท่านจะเกิดการผิดพลาดเสียหาย จากความใจร้อนวู่วามของตัวเอง ท่านจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมและระวังคนรอบข้าง จะทำให้งานของท่านเกิดปัญหานะคะ ในช่วงนี้ถ้าท่านมีสติไม่ประมาทก็ถือว่าท่านฝืนดวงได้ชัดเจน ท่านเป็นคนเหนือดวงค่ะ ขอเพียงเราไม่ประมาทนะคะ เรื่อง เรื่องใหญ่ก็จะกลายเป็นเรื่องเล็ก เรื่องที่สมควรจะเกิดก็ไม่เกิด ขอเพียงเราละเอียดรอบคอบและรัดกุม และท่านจะ ได้รับข่าวดีจากทางไกล จากต่างประเทศจากโลกโซเชียลออนไลน์ ถ้าท่านตั้งใจเอาไว้ว่าจะแก้ไขกับปัญหาสำคัญจะแก้ไขได้นะคะ บางท่านจะมีการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าต่างประเทศ หรืออาจจะได้รับข่าวจากคนทางไกล จากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ท่านจะได้พบเจอคนเก่าๆที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอมานาน จะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านในเรื่องของการงานนะคะ ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าได้กล้าเสีย ท่านนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจใหญ่ใจใหญ่ใจนักเลง ฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามอย่าทำตามใจตัวเองมากนะคะ ในเรื่องของการเงินท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน มีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ ถ้าพื้นฐานดวงดีๆ ก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ท่านใดที่เป็นนักลงทุนหรือว่าค้าขาย รายรับของท่านจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ หลายๆท่านจะได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา หรือถ้าท่านคาดหวังเงินจากส่วนใดท่านจะได้มา ท่านใดที่กำลังลุ้นโบนัส สุดท้ายแล้วท่านจะได้นะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ถ้าค้าขายลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมาอุดหนุนสินค้า หรือว่าจะกลับมา ช่วย อ่า คือ คือพูดง่ายๆ คนเก่าๆที่ท่านรู้จักจะนำผลประโยชน์มาให้กับท่าน นะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น ถ้าท่านอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่ง อยากจะขอคำปรึกษา ให้ท่านนึกถึงคนเก่าๆที่เคยช่วยเหลือท่านมา เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือท่าน และเขาจะมีกำลังในการช่วยเหลือท่านนะคะ มีข่าวดีเรื่องบ้านที่ดินทรัพย์สิน ราคาแพงๆ ได้เงินเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา หรือว่าได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน หรือว่าถ้าพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองจะประสบความสำเร็จ บางท่านได้บ้านได้รถนะคะ บางท่านได้ของเก่าได้เงินเก่าๆ มีคนให้เงินใช้ ด้วยเสน่หา มีคนทำพินัยกรรมยกนั่นยกนี่ให้กับท่าน ในช่วงเดือนนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะชาวลัคนาราศีมีน แต่เหนือสิ่งอื่นใดค่าใช้จ่ายจะหมดเงินไปกับการใช้จ่ายตามใจตัวเอง ท่านใดถ้าท่านนะคะกำลังจีบใครอยู่ ท่านก็จะหมดเงินไปกับคนคนนั้นเยอะมาก ถ้าท่านชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ท่านก็จะเสี่ยงเยอะมาก ฉะนั้นจะนำเงินไปทำอะไรก็ตามอย่าประมาท อย่าใช้จ่ายตามใจตัวเอง และเดือนนี้ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและรถจะสูงขึ้นจะมีเหตุการณ์ให้ต้องใช้จ่ายเงินไปกับรถและบ้าน ซ่อมบ้านซ่อมรถดูแลบ้านช่องห้องหอหรือไม่ก็ รีโนเวทต่อเติมบ้าน บางท่านก็อาจจะมีการเช็ครถนะคะ หรือไม่ก็เปลี่ยนจากรถมือสองเป็นรถมือหนึ่ง เพราะว่าเดือนนี้ท่านจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น มันค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการเงิน อยากจะซื้อได้ซื้อ อยากกินได้กิน อยากไปเที่ยวได้ไปนะคะ และโดดเด่นมากๆ ท่านจะได้ไปสถานที่เก่าๆที่ท่านเคยไป แต่ไม่ได้ไปมานาน โดดเด่นมากนะคะ ด้านการเงิน แต่อย่าใช้จ่ายตามใจตัวเอง และระมัดระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงินด้วย ระวังจะมีปากเสียงกับคนรอบข้างเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรัก ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ ถ้าท่านมีเป็นคนโสด จะมีคนเข้ามาแต่ให้ระมัดระวังให้มากๆ ระวังคนมีเจ้าของ ระวังคนโสดไม่จริง ระวังคนหลอกให้รัก ระวังสแกมเมอร์นะคะ ท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้ว ชีวิตคู่ของท่านค่อนข้างที่จะสดใสแฮปปี้เลยทีเดียว คู่ครองคนรัก หรือว่าบุตรหลานจะนำข่าวดีมาให้ จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นภายในครอบครัวนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ให้ท่านระมัดระวังโรคภัยที่เกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ทั้งท่านหญิงท่านชายนะคะ ปวดหน่วงตรงท้องน้อยตรงอา อาจจะมีปัญหาด้านช่วงล่างนะคะ ทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ระมัดระวัง อาการปวดหัว หรือไม่ก็เจ็บป่วยกระทันหัน จะทำอะไรก็ให้ระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวนะคะ อย่าประมาทเด็ดขาด ในเรื่องของการทำบุญ ถ้าท่านมีโอกาสได้ทำบุญ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็ก หรือว่าคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก จะเป็นการหนุนดวงที่ดีสำหรับท่านนั่นเองนะคะสองเรื่องใดจะให้โชคให้ลาภหนึ่งก็คือว่าท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน มีดวงได้หยิบจับเงินก้อนโต มีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงิน ท่านเป็นคนที่เก่ง ไหวพริบดี แก้ไขกับปัญหาเก่งนะคะ แต่ว่าลืมบอกไปให้ท่านระมัดระวังนิดนึง นอกจากท่านจะต้องระวังคนหลอกลวง ระวังคนเอารัดเอาเปรียบแล้ว ให้ท่านระมัดระวังการเซ็นหนังสือสัญญาเอกสารต่างๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารเรื่องใดก็ตาม อ่านให้เข้าใจแล้วค่อยลงมือเซ็น อย่าประมาทด้านการเซ็นเอกสารในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ มีโชคลาภและข่าวดีมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับการเงิน โดดเด่นมากๆนะคะ ต่อมาอันดับที่สองก็คือว่าการงาน ท่านจะมีข่าวดีเรื่องงานกำลังรอคอยข่าวอะไรก็ตาม จะเป็นข่าวดีมากๆสำหรับท่านสำหรับเรื่องของการงาน ข้อสามความรัก ก็โดดเด่นมีโอกาสได้พบเจอรักครั้งใหม่สำหรับคนโสดนะคะ และจะมาจากทางไกลมาจากโลกโซเชียลออนไลน์ หรืออาจจะเป็นรักจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็เป็นไปได้ ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน อ่า ลัคนาราศีมีนนะคะ ไม่ใช่กรกฎนะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน โชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ